รถ MPV ยอดนิยมเลยนะครับ Toyota Innova นะครับ สปอยเลอร์ด้านล่าง แล้วก็สปอยเลอร์รอบคันมาให้เรียบร้อย นี่ติดตั้งเพิ่มเติมมานะ ตัว G ปกติจะไม่มีมาให้ ตัวเบาะเนี่ยจากโรงงานเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะ ตัวนี้หุ้มหนังสีดำรอบคันหมดเลย เป็นแบบ bench type คือแบบยาว 3 ที่นั่งเลย คือถ้าเรามีครอบครัวแบบ 5 คนเนี่ยนั่งสบายเลย แล้วก็มีปุ่มควบคุมแอร์ อันนี้แบบเท่ดีนะ เป็นแบบออโต้ได้ด้วยนะครับเขามี ambient light ให้ด้วยนะ เวลากลางคืนเนี่ยปรับ mood ได้ด้วยนะครับ ประหยัดไปแล้วครึ่งล้านอ่ะเต็มๆ สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็มีรถอีก segment หนึ่งนะ ที่จริงๆ ขายดิบขายดีนะ มาทีไรไปไวทุกทีนะ ที่ Exclusive Motors ของเรา นี่ครับ รถ MPV ยอดนิยมเลยนะครับ Toyota Innova นะครับต้องบอกตอนนี้เนี่ยรถคันนี้ยอดนิยมมาก เพราะว่าราคาเนี่ยคุ้มค่าจริงๆครับ เมื่อเวลาเปรียบเทียบกับออกห้างป้ายแดงนะ แบบเรียกว่าตัวเครื่องยนต์ชัสซีทุกอย่างเนี่ยแพลตฟอร์มเดียวกับ Fortuner เลย แต่ทำเป็นตระกูลรถเป็นแบบ MPV นะ ไม่ได้ยกสูงมากนะครับ เป็นรถครอบครัวเป็นแบบ 7 ที่นั่ง น่าใช้นะครับ เพราะว่าออปชันต่างๆเนี่ยมาให้เต็มเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นนะ innova crysta นะครับ ตัว 2.8 ตัว G นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูตัว G เนี่ยน่าใช้ไหมเอ้ยถ้าไม่เป็นตัวท็อปมันพอไหวหรือเปล่าอะไรเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคันนี้น่าสนใจขนาดไหนนะครับ คันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าออกห้างเนี่ย1.235 ล้านเลยนะ ก็ถือว่าเป็นรถล้านต้นๆนะครับ เป็นรถ MPV ล้านต้นๆ รถครอบครัวที่น่าใช้เลยนะครับ และตัวนี้เป็นปี 2018 นะครับ เรียกว่าตัวรถเนี่ยก็ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มาก maintenance ถึงแล้วตัวนี้เป็นรถเจ้าของเดียวนะครับ มีแค่เจ้าของเดียวแล้วสภาพสวยสีดำด้วย เท่ ออปชั่นต่างๆเนี่ยก็มีมาให้พอสมควรเลยนะสำหรับรถ MPV ราคาล้านต้น เดี๋ยวเรามาดูเริ่มต้นกันไฟหน้าเนี่ยหน้าตาเขาเป็นไฟหน้าตัวนี้เป็นฮาโลเจนนะครับฮาโลเจน headlight นะเพราะไม่ใช่ตัวท็อปแต่ถามว่าพอเพียงไหมพอเพียงฮาโลเจน headlight มี fog light ก็มีนะ ถึงจะเป็นตัว low ก็มี fog light มาให้นะครับไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวอยู่ด้านนี้นะส่วนอินโนวาที่โดดเด่นคงหนีไม่พ้นหน้ากระจังเพราะหน้ากระจังเขาใหญ่มากนะครับหน้ากระจังนี่ตั้งแต่ฝาหน้าไล่มาจนถึงกันชนด้านล่างเลยนะใหญ่โตเลยนะครับเรียกว่ากินไปประมาณสัก2 ใน 3 ของตัวถังรถเลยนะด้านหน้าของรถเนี่ยเป็นหน้ากระจังใหญ่เลยทำเป็นตกแต่งเป็นสีเทานะครับแล้วก็เทาเมทัลลิกกับโลโก้โตโยต้าขนาดใหญ่แบบนี้นะครับก็ดูสวยงามนะดูลงตัวนะครับด้านล่างเนี่ยที่โดดเด่นคือคันนี้เนี่ยเขามีสปอยเลอร์ด้านล่าง แล้วก็สปอยเลอร์รอบคันมาให้เรียบร้อยนี่ติดตั้งเพิ่มเติมมานะ ตัว G ปกติจะไม่มีมาให้ ตัวนี้เนี่ยติดตั้งออปชันเป็นเหมือนตัว V เลยนะครับ ก็จะมีสปอยเลอร์รอบคันให้ ดูสวยงามดูลงตัวมากขึ้นนะครับ ตัวล้อนะด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นนะครับล้อเนี่ยตัวนี้เป็นล้อมาจากโรงงานเป็นแม็ก 16 นิ้วนะ ถามว่าทำไมใช้ 16 นิ้ว เพราะรถคันนี้เป็นรถ MPV ครับ เน้นความนุ่มนวล 16 นิ้วเนี่ยนุ่มนวลมาก และที่สำคัญมาพร้อมกับยางมิชลิน Primacy เลยนะ ตัวนี้เนี่ยนุ่มนวลจริงๆนะ นุ่มนวลสุดก็ตัวนี้แล้วล่ะมิชลิน Primacy ที่สำคัญเป็นยางปี 2022 เลยนะครับ เพิ่งเปลี่ยนมา อันนี้คุ้มมากใช้กันยาวๆเลย ด้านข้างนะครับ ก็จะเห็นนะครับ มีสเกิร์ตด้านข้าง อย่างที่ผมบอกนะ มีสเกิร์ตรอบคันที่ทำสเกิร์ตด้านข้างมาเรียบร้อยแล้ว สวยงามนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีสเกิร์ตมาเนี่ยลงตัวหมดเลยนะครับ เป็นชายล่างก็ดูแล้วสปอร์ตขึ้นนะ ดูดีนะ แล้วสีดำด้วย ด้านบนเนี่ยจะมีสปอยเลอร์ท้ายนะครับ มีสปอยเลอร์ท้ายให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้ ไฟท้ายเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของ Innova เลยนะครับ เป็นแบบบูมเมอแรง อันนี้ดูดีไซน์เขาเก๋นะ เป็นฮาโลจินก็จริง แต่ว่าสว่างไสวนะ ใช้จะเป็นแบบ multi-reflector อยู่แล้ว เพราะนั้นมันสว่างไสวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็โลโก้ที่บอกว่าเป็นรุ่นกลางนะครับ คือตัวนี้นะครับ 2.8 ตัว G ตัวนี้เป็นตัวกลางนะครับ ตัวท็อปคือตัว V นะครับ ส่วนฝาท้ายเนี่ยก็จะเรียกว่าตัวนี้เป็นแบบ manual นะ เปิด manual ไม่มีกล้องนะ เขาชดเชยมาด้วยนี่ครับ มี parking sensor ด้านท้ายให้ นั้นเวลาถอยเนี่ยถึงจะไม่มีกล้องนะ เพราะว่าออปชันโรงงานไม่มีกล้องมาให้ แต่ชดเชยมาด้วย parking sensor ด้านท้ายนะ มีไฟทับทิมอยู่ด้านล่างให้ด้วยนะครับ ก็ดูโดยรวมเนี่ยลงตัวสวยงามนะอ๋อผมเมื่อกี้ผมลืมบอกหลังคาเนี่ยเขามี rack หลังคามาให้ด้วยนะ สีเงิน อันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้จริงนะ เป็น rack หลังคาให้เลยนะครับ เอาละเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะว่าด้านในมีอะไรกันเนี่ยบ้างอะ ตัวนี้นะครับ Innova ตัว 2.8 ตัว G เนี่ยกุญแจเนี่ยเขายังเป็นกุญแจแบบรีโมทนะ ยังไม่ใช่ keyless entry งั้นก็ยังต้องเปิดปิดอยู่นะครับ แล้วก็กุญแจเนี่ยเป็นแบบพับเก็บได้ เป็นกุญแจแบบเสียบ เดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งกันดูนะครับ เอาละขออนุญาตสตาร์ทเครื่องก่อนเลยนะครับสำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับ อยู่ที่ 141,000 ถือว่าไม่เยอะนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวนี้รถ 4 ปีเศษๆแล้วนะ วิ่งอยู่ถ้าเฉลี่ยต่อปีเนี่ยอยู่ประมาณ 30,000 กว่าโลนิดๆแค่นั้นเองนะ ถือว่าไม่เยอะนะ ถือว่ารถเป็นแบบกึ่งๆใช้งานในเมืองเท่านั้นเลยนะครับ แล้วก็ประวัติคันนี้ดีจริงนะครับ เข้าศูนย์ตลอด เจ้าของเดียวเลยนะ นั้นคุณลูกค้าก็หมดกังวลได้เนี่ยเราเห็นจากยางอยู่แล้ว ยางเนี่ยยางใหม่เลยนะดูแลรักษาถึงแน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะ เป็นเครื่องรหัส 1GD เหมือนที่ใช้อยู่ใน Fortuner ตัวท็อปนะ เครื่อง 2.8 นะครับ แรงม้าเยอะนะ ไม่น้อยนะครับ เบาะตัวนี้เป็นเบาะปรับแบบปรับมือนะครับ ตัว G เนี่ยยังเป็นปรับมืออยู่ แต่ตัว V นี่จะเบาะปรับไฟฟ้า แต่ตัวเนี้ยถือว่าโอเคใช้งานได้ง่ายนะครับ แล้วก็การปรับเนี่ยปรับได้เยอะเลย มีปรับสูงต่ำได้ด้วยนะสำหรับคนเนี่ยนั่งด้านหน้า เพราะว่ารถเนี่ยมันค่อนข้างสูงเนี่ยปรับได้ด้วยนะครับ อันนี้ดีนะ ก็ปรับได้หลายหลายมิติเลย ส่วนด้านข้างนี่ก็เป็นแบบปรับมือเช่นกันนะครับ ดีไซน์ภายในเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าตัวเบาะเนี่ยนั่งดีนั่งสบายนะ เพราะว่าตัวเบาะนี่ใหญ่นั่งเนี่ยนั่งเต็มเลยนะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยตัวนี้เจ้าของเดิมเนี่ยเขาทำหุ้มหนังมาเรียบร้อย จริง ๆ เบาะเดิมจากโรงงานเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะ ตัวนี้หุ้มหนังสีดำรอบคันหมดเลย ก็ match กับดีไซน์ด้านในนะครับที่เป็นแดชบอร์ดสีดำนะครับ ตัดกับนี่มีแบบ brush อลูมิเนียมพลาสติกพ่นสีแบบอลูมิเนียมด้านนะครับ แล้วก็มีการเล่นลวดลายแบบนี้นะฮะทำเป็นโทนสีเทานะ ดีไซน์อาจจะดูไม่ได้หรูหรามาก แต่ตัว G เนี่ยเน้นใช้งานจริงนะครับ มีลิ้นชักด้านบนให้ด้วยนะ ซึ่งลิ้นชักด้านบนเนี่ยมีช่องแอร์ให้ด้วย อันนี้เก็บของเย็นได้ แล้วก็แน่นอนมีลิ้นชักด้านล่างให้ด้วยนะ มีลิ้นชัก2จุดเลยนะครับ อันนี้ดีนะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอนะหน้าจอนี่จะเป็นหน้าจอประมาณสัก 7.5 นิ้วนะครับก็ถือว่าโอเคใช้งานได้ดีนะครับเป็นหน้าจอที่ใช้งานง่ายนะครับมีฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยเป็นแบบแอปนะใช้งานง่ายเลยนะครับ วิทยุนะเชื่อมต่อ iPod นะครับเล่น CD ยังเล่นได้นะครับนี่แบบทัชสกรีนหมดเลยนะครับ นี่ ดีนะครับอันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเชื่อมต่อได้เพียบเลยนะครับนี่เชื่อมต่อ ได้เต็มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องบลูทูธนะครับมีช่องเสียบ HDMI ให้ด้วยนะครับ USB มีมาให้ AUX มีมาให้อันนี้จัดเต็มเลยนะครับและที่สำคัญนะครับตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Miracast ได้ด้วยนะเป็นแบบ Mirrorlink นะครับตัวนี้ก็เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้เลยอันนี้ใช้งานง่ายจริงนะครับด้านล่างลงมาก็จะเป็นตำแหน่งของที่ปรับอุณหภูมินะแอร์นะครับเป็นแอร์แบบ auto นะโซนเดียวก็จริงนะแต่ว่าก็โอเคใช้งานได้ง่ายนะครับแล้วก็มีปุ่มปรับแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะครับเนี่ยมีสามารถเปิดปุ่มปรับแอร์ด้านหลังให้ได้ด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มแรงลมแอร์ได้นะครับด้านล่างลงมาจะเป็นตำแหน่งของ โหมดการขับขี่นะเขาจะมีโหมดการขับขี่ให้นะครับแล้วก็มีโหมดเนี่ยที่สำหรับตัวเกียร์ตัวนี้ผมขออนุญาตอธิบายเกียร์ก่อนเลยแล้วกันเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ6 speed ที่ใช้อยู่ทั้งใน Revo แล้วก็ Fortuner ด้วยนะโหมดการขับขี่เนี่ยเขาจะมาปรับที่ตรงนี้นะมีโหมด 2 โหมดให้ Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้มี Traction Control ให้ด้วยนะ การลื่นไถลอันนี้ดีนะครับส่วนเกียร์6 speed ตัวนี้ไม่ต้องไปพูดถึงอะไรเยอะแล้วนะเพราะว่าใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับเป็นเกียร์ที่ทนทานมากนะแล้วก็ฉลาดมากนะครับมี Sport Mode ให้ใช้นะสามารถ shift มาด้านซ้ายมือนะ shift up shift down ได้ด้วยที่ตรงคันเกียร์นะครับอันนี้ใช้งานได้ดีนะฉลาดจริงนะครับแล้วก็ด้านล่างลงมาเนี่ยจะเป็นตำแหน่งของที่วางของกระจุกกระจิกพร้อมที่วางแก้วน้ำ1ตำแหน่งตรงนี้นะครับแล้วก็มี2ตำแหน่งอยู่ด้านหลังนี่คือตรงนี้วางได้2ตำแหน่งแล้วก็ยังมีเพิ่มเติมให้อีกนะครับนี่ ด้านคนขับและด้านข้างอีกอย่างละตำแหน่งเป็น4ตำแหน่งเลยที่วางแก้วน้ำ เยอะจริงนะอันนี้ยังไม่รวมที่ข้างประตูนะครับข้างประตูนี่ก็จะมีที่วางขวดน้ำให้อีกคือของวางที่ช่องวางของเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ ส่วนแฮนด์เบรกเนี่ยเป็นแบบ manual นะครับอันนี้เบรกใช้งานง่ายนะตามสไตล์ Revo กับ Fortuner อยู่แล้วเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ที่เท้าแขนด้านหลังอันนี้ดีนะเขาหุ้มหนังมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็ด้านในก็มีช่องเก็บของ ไซส์กำลังดีให้อยู่ อันนี้ถือโอเคมากส่วนพวงมาลัยนะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัยแบบเรียกว่า3ก้านนะเป็นแบบยูริเทนนะเป็นไม่ได้หุ้มด้วยหนังนะครับคือไม่ใช่ตัวท็อปนะเขาก็ลด cost หน่อยแต่ถามว่าใช้งานง่ายไหมก็ ปกตินะพวงมาลัยยูริเทนใช้งานได้สบายอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นที่สำคัญคือเป็น multifunction ให้ด้วย2ด้านเลยนะครับด้านซ้ายเนี่ยใช้ควบคุมพวกนี่เครื่องเสียงต่างๆนะจอด้านซ้ายนี้นะครับแล้วก็มี voice control มีมาให้นะสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยวางสายรับสายโทรศัพท์ได้ ส่วนด้านขวาเนี่ย จะเป็นปุ่มที่ใช้ในควบคุมจอประมาณ 4.2 นิ้วตรงนี้นะครับ เป็นจอที่ใช้ดูพวกข้อมูลต่างๆนะครับของตัวรถนะครับบริโภคน้ำมันและระยะทางคงเหลือนะครับ อะไรต่างๆเนี่ยมีข้อมูลต่างๆให้มากมายนะครับ ก็โดยรวมเนี่ยถือว่าก็ให้มาใช้ได้นะ เนื้อที่ก็กว้างขวาง ช่องเก็บของก็เยอะ ฟีเจอร์ฟังก์ชันก็พอมีนะ ถือว่าเต็มเลยแหละนะครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่า เพราะ Innova เนี่ยจุดขายเขาอยู่ด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ก็ตกแต่งด้วยเบาะหนังเช่นกัน ตัวนี้ติดตั้งมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็นี่ นั่งสบายนะ นี่ legroom headroom เหลือๆเลย นั่งสบายมากนะครับ ตัว Innova เนี่ยข้อดีคือเขาตัวนี้เป็นตัว G เนี่ยจะได้เบาะเป็นแบบ bench type คือแบบยาว 3 ที่นั่งเลย ไม่ใช่เบาะแบบ 2 ที่นั่งนะ คือถ้าเป็นตัวท็อปตัว V เนี่ยจะเป็นเบาะ captain seat แยก 2 ที่นั่ง ตัวนี้ bench type คือถ้าเรามีครอบครัวแบบ 5 คนเนี่ยนั่งสบายเลยนะครับ ไม่ต้องใช้เบาะนั่งหลังนะครับ ถ้าเป็นตัว V เนี่ยนั่งได้แค่ 4 คนนะครับ แต่ตัวนี้โอเคเลยนะครับ ขนคนได้สบาย ด้านหลังแน่นอนมีนี่มาให้นะครับ นี่เอกลักษณ์อินโนวาเลย เป็นโต๊ะวางของให้นะครับ สามารถวางได้ถึงน้ำหนักถึงประมาณ 10 กิโลกรัมนะครับ วางแก้วน้ำวางของได้ อันนี้ดีนะครับ ทำงานได้เลยอ่ะพูดง่ายๆนะครับ แล้วก็ด้านล่างลงมาก็จะเป็นที่วางเนี่ยเป็นช่องเก็บของให้นะครับ มีกระเป๋าเก็บของให้ 2 ตำแหน่ง ส่วนคอนโซลกลางเนี่ยจะมีนี่เป็น power outlet ให้ 1 ตำแหน่งนะครับ อันนี้ใช้เสียบตัวต่อชาร์จสายโทรศัพท์ก็ได้ อันนี้ดีนะครับ ส่วนเบาะนั่งเนี่ยปรับได้นะครับ ตัวนี้ recline ได้นะ ปรับเอนได้ เลื่อนได้ เนี่ยได้หลายอย่างเลยนะ สะดวกสบายนะครับ อันนี้ผมว่าคือถ้าคนตัวสูงหน่อยก็ปรับสามารถปรับ ลงมาได้อีกนะครับ อันนี้ ผมว่าดีนะเนื้อที่เขาก็เหลือๆเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเวลานั่งเดินทางไกลยาวๆ อันนี้ มีที่เท้าแขนให้ด้วยนะครับ ที่วางแก้วน้ำล่ะ มีนี่มีมาให้ด้วย ครบถ้วนนะครับ จริงๆเนี่ยที่วางแก้วน้ำตรงนี้ก็2ตำแหน่งแล้วนี่อีก2ตำแหน่ง4ตำแหน่งเลยนะที่วางแก้วน้ำ แล้วก็ที่สำคัญนะ คนนั่งหลังก็ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อน เพราะว่าตัวนี้เขามีแอร์ให้นะครับ แอร์ด้านบนเนี่ยมีให้แถวที่2แถวที่3มีมาให้หมดเลยนะครับ แล้วก็มีปุ่มควบคุมแอร์ อันนี้แบบเท่ดีนะ เป็นแบบ auto ได้ด้วยนะครับ ปรับด้านหลังนะครับ ก็สามารถตัวนี้ควบคุมแอร์ด้านหลังได้เลย ปรับแรงลมแอร์ได้เองเลย อันนี้ดีนะครับ ส่วนที่เป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งเนี่ยหนีไม่พ้นอินโนวาก็คือเรื่องของ Ambient Light นะครับ นี่เขามี Ambient Light ให้ด้วยนะ เวลากลางคืนเนี่ยปรับ mood ได้ด้วยนะครับ อันนี้เราก็สามารถปรับเพิ่มแสงนะครับ กลางคืนเนี่ยจะเป็นแสงสีม่วงมาอย่างนี้นะฮะ สีน้ำเงินม่วงเนี่ยก็ดูสวยงามนะ เพลิดเพลินนะครับ เวลานั่งตอนกลางคืนก็เรียกว่าโอเค สร้างบรรยากาศดีได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่เก็บของด้านหลังกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แถวที่2ว่านั่งสบายแล้วแถวที่3เป็นไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้ฝาท้ายยังเป็นแบบ manual อยู่นะครับ นี่แต่ว่าเปิดง่ายปิดง่ายนะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ เบาะด้านหลังเนี่ยจะบอกว่าอันนี้นั่งได้จริงนะคือถ้าใช้งานก็จะเป็นแบบนี้7ที่นั่ง คือถ้าเราดูจากมุมนี้เราอาจจะดูที่ตำแหน่งช่องว่างของขา legroom เนี่ยมันอาจจะน้อยหรือเปล่าอย่างที่ผมบอกอะแถวที่2เมื่อกี้ที่นั่งผมเหลือๆเลยนะสามารถเลื่อนขึ้นไปได้ด้วยจริงๆถ้านั่ง7คนนั่งได้ไหมนั่งได้อันนี้นั่งได้จริงนะเพราะแถวที่2ขยับขึ้นไปได้ด้วยมันก็จะช่วยเพิ่มพื้นที่ด้านหลังให้ได้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ยังมีพื้นที่เก็บของให้อันนี้คือต้องบอกว่าขนาดพับเบาะลงมาแล้วนะยังมีพื้นที่เก็บของให้ขนาดนี้นะเบาะแถวที่3เนี่ยนี่ตัวนี้มีหัวหมอนให้ด้วยนะครับอันนี้ สำหรับนั่งแบบ7คนได้จริงนะครับอันนี้ก็สามารถยกขึ้นมาได้อันนี้ นี่นั่ง7คนได้นะครับอันนี้ดีนะครับ คือผมว่าตัวนี้ถ้านั่งเป็นรถครอบครัวเนี่ยดีเลยนะครับถ้าอยากจะนั่งเป็นแบบ5คนก็สามารถพับเบาะซ้ายขวาขึ้นไปได้นะครับก็จะมีพื้นที่ เก็บของขนาดใหญ่ให้เลยนะครับผมคิดว่าใช้ได้เลยนะครับอันนี้นั่ง7คนเดินทางแล้วก็เป็นรถ MPV ที่เหมาะกับการเดินทางไกลได้ด้วยจริงๆนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องเครื่องยนต์กันดีกว่าว่าเครื่องยนต์เป็นยังไงกันบ้างเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์รหัส 1GD อย่างที่ผมเรียนนะใช้ทั้งใน Fortuner ใช้ทั้งใน Revo ตัวท็อปนะครับ 2,800 cc นะ Innova นี่มีอยู่เครื่องเดียวคือ 2,800 cc ตัวนี้แหละดีเซลนะครับ170 กว่าม้าเลยเหลือๆนะครับแรงบิดก็มหาศาลอันนี้บอกเลยนะที่สำคัญ มีเทอร์โบแปรผันช่วยอันนี้อัตราเร่งดีแล้วก็เป็นเครื่อง D4D ที่ประหยัดน้ำมันมากนะครับอันนี้บอกให้เลยว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วเพราะได้เครื่องตัวท็อปนะครับของซีรีส์ Revo Fortuner และ Innova เลยนะครับตัวนี้ maintenance ต่ำนะแล้วก็บำรุงรักษาง่ายด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของโครงสร้างของรถกันดีกว่านะครับว่าโครงสร้างของรถเป็นยังไงกันบ้างคันนี้สวยกริบเลยนะน็อตเนิร์ดไม่มีขันออกเลยนะครับสวยกริบมากเลยนะฮะซีลเดิมหมดนะครับรถสวยจริงนะครับเนี่ยซีลเดิมหมดสติ๊กเกอร์อยู่นะครับครบนะครับแล้วก็ตัวโครงสร้างคานเนี่ยเดิมหมดนะครับสวยงามจริงนะครับแล้วก็เพลทตัวนี้เนี่ยตัวนี้เป็น 2018 นะครับรถปี 2018 เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Innova คันนี้ราคามันคุ้มค่าแค่ไหนกันนะครับราคาเนี่ยเป็นจุดขายของ Innova เลยครับอย่างที่ผมเรียนนะรถคันนี้ออกห้างราคา 1,235,000 บาทเลยนะ ก็เรียกว่าราคาล้านสองกว่าวันนี้รถผ่านไปประมาณสัก4ปีราคาเหลือเท่าไหร่เรามาดูกันครับ นี่ครับ 719,000 บาทนะรถ4ปีโอ้โหผมถือว่าโอเคมากนะคือคุณลูกค้าประหยัดจากราคาออกห้างไปแล้วเนี่ย500,000 กว่าบาทนะครับประหยัดไปแล้วครึ่งล้านอ่ะเต็มๆถึงได้บอกว่าคือถ้าเป็น Fortuner เนี่ยมันไม่ได้ลงเยอะขนาดนี้แต่ถ้าคุณหามือ2รถ MPV ตอนนี้ใน segment เนี่ยมันแทบไม่มีมีแค่ Innova เนี่ยแหละที่คุ้มค่าที่สุดแล้วแล้วก็ราคาเนี่ยคุ้มค่ามากแถมได้เครื่องตัวท็อปของ Fortuner ด้วยนะหาไม่ได้แล้วครับแล้วออปชั่นขนาดนี้ตกแต่งแบบเรียบร้อยแบบนี้นะอันนี้เจ้าของเดียวนะครับประวัติดีนะครับใช้งานตามระยะจริงเลยนะครับอันนี้เช็คศูนย์ได้เลยเราการันตีเลขไมล์ให้ด้วยหาแบบนี้ไม่ได้นะครับก็คุณลูกค้าที่กำลังมองหารถ MPV สำหรับครอบครัวคุณลูกค้าอยู่คันนี้ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะครับรถสวยๆนะครับยังมีให้เลือกอีกเยอะนะครับที่ Exclusive Motor ของเรานะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการติดต่อฝ่ายขายผมมีช่องทางการติดต่อด้านล่างให้นะครับพร้อม QR Code ให้เรียบร้อย ก็ฝากติดตามนะครับรถสวยๆที่เข้ามาทุกวันนะครับที่ Exclusive Motor ของเรานะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ เยอะข้างใน